เอาทาแล้วนะบาน 1 ช้อนโต๊ะต่อแป้ง 1 กิโล เกินนิดเกินหน่อยไม่เป็นไร ผงฟูนะครับ ผงฟูไปแล้วนะครับ แป้ง 1 กิโลต่อผงฟู 1 ช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชาต่อแป้ง 1 กิโล ตอนนี้เป็นมือกล้องนะครับ อันนั้นเบกกิ้งโซดานะครับ ครึ่งช้อนชาต่อแป้ง 1 กิโล ร่อนรวมกันสองรอบ นู่นช้อนอยู่นั่น นั่นละ ร่อนรวมกันสองรอบ เพราะสูตรของเรานี่จะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนของเขานะครับ FC บางท่านไม่เข้าข้องใจอยู่นะครับว่าทำไมผงฟูกับเบกกิ้งโซดาทำไมถึงใส่ในแป้ง เพราะว่าไม่อยากให้มันทำงานเร็วเกินไป อยากให้มันทำงานพร้อมกันหมดเลย ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกยีสต์พวกแอมโมเนีย อะไรก็แล้วแต่นะครับ จะให้มันทำงานพร้อมกันนะครับ ถ้าเราไปใส่น้ำเนี่ย มันจะออกฤทธิ์เร็วกว่า เร็วก่อน มันจะออกฤทธิ์ก่อนนะครับ แล้วก็มันจะทำให้อ่อนตัว ฉะนั้นเราต้องใส่ไปในแป้งนะครับ ร่อนรวมกันสองรอบนะครับ นี่คือ เอา หกแล้ว เทคืนทีนี้ กล่องมันอยู่ไหน เนี่ยวางไว้ตรงนี้ อันนี้กิโลที่สองกิโลที่สองนะครับ เราจะร่อนรวมกันสองรอบ นี่คือขั้นตอนเตรียมแป้งนะครับ นี่ก็อยากจะมาช่วยนะครับ สวัสดียัง หนูมาช่วยหรือมากวนลูก
ด้วย
หนูมาช่วยเหรอ ไปดูการ์ตูนดีกว่ามั้ง อยากช่วย เด็กน้อยอยากช่วยเหรอ โอ้ย เราจะเสร็จไหมวันเนี้ย
อ่ะพอไปเสร็จแล้ว
นะ
เสร็จ
โอ้ยไม่รู้
หมดแล้ว
หมดแล้ว
นั่นเปื้อนอะไรไหมไป
ตกนะตกนะ
แมนอยู่พอแมนอยู่พอมึงดู
เดี๋ยวไปเอาเก้าอี้มาก่อน น้ำตาลสอง น้ำตาลสองใส่ไปแล้วใช่ไหมทำเป็นกองกอง
นี่ก็สองก่อน
เกลือ1ช้อนโต๊ะพูนพูน
ไม่วัวแมง
เอา
เนี่ยปูเนี่ย
โอ้โหพูนเยอะเกินจะเค็ม
อาเบม
เค็มนะ
เอ็ม
โอ้ไม่เค็มเหรอเค็มไหมล่ะโอเค
เกม
พอแล้ว
เกม
พอแล้ว
มาดูส่วนผสมนะครับทีนี้
ออกแล้วแม่เอาออกแล้วแม่ไม่ได้เทหมด แม่ไม่ได้เทหมด
นี่แหละ
ยังอีก
แอมโมเนีย1ช้อนโต๊ะ แอมโมเนีย1ช้อน
โอ้ย
อ๋อรู้อีกนะว่าแอมโมเนียเหม็นเหม็นใช่ไหม
มาอยู่ทางนั้นเม็ดนะบอกไปก่อน
มันรู้ว่าแอมโมเนียพูดก็เหม็น นั่น แอมโมเนีย1ช้อนโต๊ะ
เข้าตาเลยเนี่ย
เห็นไหมล่ะ ปิดจมูกแล้วนะเห็นไหมเด็กน้อยเนี่ย แอมโมเนีย1ช้อนโต๊ะ ยีสต์นิดหน่อย
หรออีก
เนี่ย
ไหนโอ้เยอะไป ออกอีก
ไอ้วัวแมง
นะ วันนั้นก็อยากเยอะไปหน่อย
อ่ะ
กลัว
เอาไป
เทอุ้ยหายหมด
อ๋อ ขนาดนั้นแหละ
ไปใส่ระบาดเลย
นิดเดียวไม่ต้องไปใส่เยอะยีสต์
เนี่ย
แค่นั้นแหละ
ไม่ไหว
เสร็จแล้วใส่
พอแล้วพอแล้วปิดฝา
น้อยเดียว
ไอ้
เข้าตู้
ด้วย
นี่นี่นี่
โอเค
ปิดฝาเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
โอเค
เข้าตู้เข้าตู้
นี่ไง
อันนั้นเดี๋ยวยกอันนั้นขึ้นเลยยกอันนั้นเก็บเลยเอาช้อนใส่ไป
ร้านเหม็นเหม็นเหม็น
เอาช้อนใส่ไป
โต
มันจะ
ไอ้ ก็ไอ้ใหญ่
ใส่แล้วใส่แล้ว
ยกหนีเลยยกหนีเลยยกขึ้นเลย
มาถอย
แม่โอนไหน
โอ้ยอย่าไป <laughs> จะเป็นไหมปางโกนี่น้ำมันสอง
เอาลง
น้ำมัน2 ช้อนโต๊ะ
เอาคือยักษ์ ไอ้ด้วย
ฮ่าฮ่า
น้ำมัน2 ช้อนโต๊ะ จะเป็นหรือเปล่าปังโกเนี่ย
เหลือใจ
ไข่ขาวใส่เข้าไปไข่ขาว150 กรัม4 ใบ
ไอ้ด้วย
ใส่ไป
ไอ้เอ้ย
น้ำ615 กรัม น้ำใส่ไป615 กรัม
หมด
เอาคนใส่ถุงมือนะ
คนไปหนูคน
ค่อยๆคนนะค่อยๆคนอย่าคนแรงนะ มันจะหกเข้าใจป่ะนะ ฮะโตมาหนูต้องทำนะไม่ใช่โตมาแล้วไม่ทำนะ โอเคไหม จะทำไม่โตมา ทำแน่นะ ทำแน่นะโตมานะ
ทำมือเดียวเนาะ
ทำอะไรเนี่ย
มันโก
ฮะ
น้ำมันโก
ทำปังโกเหรอ ทำปังโกไปไหน
อายะ
ฮะ
ไปวัดไปวัด
ไปวัดเหรอไปทำบุญ
อายะบุญ
อ๋อไปปังโกไปทำบุญ
อายะบุญอายะ
ไม่มานวดก่อนมานวดก่อนแล้วกัน พอทีนี้เอา ไปวางนู้นใส่แป้ง ฝุ่นเข้าจมูกปิดจมูกไว้
เขียวหัว
ค่อยๆคน
อย่าจับนะห้ามจับนะ
ค่อยๆคน
อา
โอ้
เขาเอาเฮ็ดมาเขาจะทำเขาบอก
เอาเหี่ยว
เออมันมีขี้เหนียวเหนียวเขาเริ่มจะเหนียว
ถ้าเกิดแก้ก่อนหมูไหว
เหมือน
ถ้าเกิดแก้ก่อนหมูอ่ะ
อะไรหมด
ไก่เหี่ยวอ่ะ
เหนียวเหนียวมันติดมือนะห้ามจับนะ
อาโบแก้ได้
อย่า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 ถอยถอยถอย
อาโบเกีย
ถอยถอยถอยเลย
เรื่อง
ก็บอกว่ามันจะเปื้อนไม่ต้องจับพูดปุ๊บแล้วก็จับปั๊บ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งจับ
เดี๋ยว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 
นั่งก่อนนั่งอยู่เฉยๆนั่งดูก่อน
โอ้ยยีดมันเฮียอยู่บนบอก
นั่งดูก่อนนั่งดูก่อนนั่งดูก่อนนะ
ลงมาซะลงมาซะ
นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ แม่มึงเอาตั้งเก้าอี้
อย่าเปื้อนเห็นไหมมันเปื้อนเกงลงมา
พนั่งอยู่นั่นแหละ บอมาใส่เก้าอี้
ก็หัวก่อน
ไหนแต่น้ำร้อนอยู่ไหนนะมาจุ่มมือ
ในขวด
เอาน้ำร้อนจุ่มมือทุกครั้งไม่งั้นจะติดมือ น้ำอุ่นนะน้ำอุ่น น้ำต้องเป็นน้ำอุ่นนะครับนั่นเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
พอแล้ว คน
วางนั่นแหละ
ไปวัน
รู้ต้องลงเป็นตรงนู้น เห็นไหมฝุ่นเข้า
ไปวัน
ฝุ่น
ไป
เดี๋ยว
วัน
อะไร
ไป วัน
เอา นู่นโหจะนู่น
โอ้ย
ไป
ฮะเอาไปทำไมจะนวดตรงนี้จะถ่ายตรงนี้
เอาคนนั่งจะนวดยังไงอ่ะ
มันน่าดู
บอลเนี่ยต้นยับไปคุณ
มันนวดไม่ได้มันสูงโอ้คนก็
คนมันปวดนะทำไง
หวานคือ
ทำยังไงพ่อทำยังไงป่ะ
ซาวซาว
จะเข้ากันไหมเนี่ย
ซาวดึงซาวดึงอ่ะ
เนี่ย ไม่ค่อย
โอ้ย
ไม่ได้ดูนาน
อันนี้คนอันนี้เขาเรียกว่าคน
ก็จะใช่นี่ไงนี่ไงค่ะ
ซาวเงี้ยซาวซาวอย่างเงี้ย ฮะ
นี่
อันนั้นมันคน
นี่ไง
อันนั้นมันไม่ใช่ซาว
นี่ไงสาว
เข้าใจไหม ไม่ใช่อย่างนั้นไม่เข้ากันสักทีอ่ะไม่ถูก นะ
เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยยังเฮ็ดตัวเอง
บอยหยดหนูอ่ะขอหนู
มันนะคนกับคน
หวน
ซาวอย่างนี้นะอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย ซาวดึงขึ้นมานะ โอ้ยมันก็ไม่เข้าแล้วเนาะ เอาถุงมือมาให้พี่พี่จะทำให้ดูก่อนพี่จะซาวให้ดูก่อนแล้วก็
พอแล้วตื่นมาแล้ว
จะซาวให้ดูนะดูรอบหนึ่ง อันนั้นมันไม่ซาวอันนั้นมันแค่แบบ
จะบ้าบ้าหรอโอ้ยอะไรอ่ะ
มือจุ่มน้ำ โอ้น้ำก็ต้องเป็น ดูนะดูซาวนะ เข้าใจไหม ไม่ใช่อย่างนี้มันอย่างนี้มันก็ไม่ไปนะ เห็นไหม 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 ช่างแป้งไม่ถึงกิโล
เอาไม่ถึงยังไง ก็ถึงตัวเนาะ
อ่ะ
ซาวไป
เอาตัวนี้นะ
ซาวเหมือนเมื่อกี้เนี้ย ซาวเป็นไหมล่ะ
ฮะ วะ อ้าว
ทีนี้ตัวนั้นต้องลดน้ำลงนะ อันนี้อยากเละไปถ้าแบบนี้
เนาะ
ใช่ อันนี้จะหมักประมาณ2 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงครึ่งทะเละแบบนี้
เอา
เนี่ย เนี่ยพอยัง
การนั้น
เห็นไหมดูนะ ทีนี้ให้ดูนะทีนี้การซาวให้ดูใหม่นะ พอซาวแบบไหนมันถึงจะเข้ากัน
เอาแบบนี้
นะดูก่อน อันนี้อยากเละไป เห็นไหม คือ คนไปชั่งแป้งกับ มัน
เอาอยู่มา
ไม่ค่อยจะ ตรง ถ้าเละแบบนี้ หมักแค่2 ชั่วโมง
นี่ไง
ทำไมมันถึงติดมือเพราะว่าเรานวด เราซาวไม่ได้ ใส่ถุงสวมมาเลยเนี่ยใส่ถุงสวม โอ้ เดี๋ยวรอใหม่ลูกรอใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะครับเอากระมังใหม่เนาะโอเค จะเลย ให้นวดใหม่นะทีนี้ถ่ายแล้วนะ นุ่นเขาไปล้างจานละ เอามานวดต่ำๆนี้มันถึงจะง่ายนะทีนี้ นั่นสูงไปมันนวดยาก เอา แล้วมันนวดข้างล่าง เมื่อกี้นี่อยากแฉะไปหน่อย
เขาก็จะใช้ผ้าไอ้ถุงนั่นแหละ
ลืมชั่งแป้งดูก่อน พี่ลืมดู พี่ต้องเช็คแป้งก่อนว่าถึงกิโลไหม
เอาผมเช็ดทั้งสองรอบมันตั้งอยู่เลยมันตั้งอยู่
แม่ว่าแมว
เอาใส่ไป
แม่ว่าแย่
เอามาให้แม่
ทำไมอีกเลย
เอามาให้แม่ จุ่มมือนะน้ำอ่ะนะน้ำอุ่นนะ โอเคใส่ นี่แหละ เอาละบานนี้ขึ้นมาอีกละ ต่ำๆไม่สูงไปมัน
เจ๊จะได้คนบ่อยเฮ็ดตรงนั้นนะ
เอาเหรอ
เพราะคนบ่อยเฮ็ดตรงนั้นจะซื้อเฮ็ดจังไดนะ
อ้าว
โอ้ยหนู
มีตัวของหนูหมดเลยเหรอเก้าอี้อ่ะ
โอ้ยหนูโอ้ยหนู
โอเค
มาบอกทำไมว่าให้ทำต่อ
หนูโตมาหนูต้องทำนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับเพิ่งจับไปเลยอย่าจับ เอาแม่มันก็นวดไป
มันก็เกะกะมันมือมันอ่ะ
เอาไม้พายไปเอาไม้พายออก ให้แม่นวดก่อนให้แม่นวดก่อนนะครับแม่นวดก่อนเนาะ โอเคไหมแล้วคน มันติดมือนะ เออมันติดมือ ให้แม่ซาวก่อนให้แม่ซาวก่อนนะ
เอามาแม่
ให้แม่ซาวก่อนนะอย่าให้น้ำลงไปนะ
ทำไมไม่เฮ็ดมันก็เป็นจังซี่ตัวเรียนแต่พอมีคนเดียว
เร็วๆแม่ ไม่เอาไม่เอาไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนั้น
แล้วก็แฉะมาแล้ว
กดเร็วๆสิ
พี่อาบันหมู อาบันหมูก็ อาบันหมูหัว
ซาวดึงซาวดึงซาวดึง ซาวอย่างนี้นะ มันไม่ถนัดหรือยังไง
มันบ่เคยเฮ็ดได้ไรมันก็ถนัดบ่ อันจะเฮ็ดได้จังได๋จะเบิ่งกับเบิ่ง
เอาใส่เก้าอี้ใส่เก้าอี้ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาก่อนไม่เอาก่อนเอาออกก่อนแล้วลูกแล้วพ่อถ่ายอยู่เนี่ย แม่มึงหนีแล้วไปออกไปก่อน นานเห็นไหมล่ะให้แม่ทำเสร็จก่อนค่อยนะให้แม่เสร็จทำก่อนนะ คือหมายความว่าให้พวกนี้มัน
เดี๋ยวบ่ได้
เนี่ยแหละไอ้ที่มือใหม่ที่ทำแล้วมันไม่ได้ก็คือแบบนี้ มัน เห็นไหมตัวนี้มันไม่ลงใช่ไหมเดี๋ยวดูนะที่นี้จะทำให้ดู นะ
ไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อทำให้ดูนะ ทำดูเห็นไหมตัวนี้มันไม่ลงถูกไหมเพราะว่าเราไปอย่างเงี้ยไม่ได้ อย่างนี้คือไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ลงใช่ไหมเนี่ย เห็นไหม
อ๋อจับเลยใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมมันจะกิ้งไปกิ้งกิ้งไปอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอามึงเปียก
เนี่ย
มึงเปียกมาแล้ว
เห็นไหมมันไม่ใช่แบบนี้ มันไม่ใช่แบบนี้ มันจะกิ้งกิ้งไปอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหม
ก็บางคนมากวนแล้วเนาะโอ้
เนี่ยเห็นไหม
แล้วทีมกันนี้หมดแล้วเนาะ
อ่ะเอาใหม่ดิลองใหม่ แม่มึงหนีไป
ไอ้เว้ยเว้ย
ไปเลย ไปเลยทีนี้